สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่
ะสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างขวัญเรียนมาเดือนหนึ่ง
รู้สึกว่าตัวเองก็ร้องโอเคขึ้นนะคะ
อืม เหรอแล้วเป็นไงอยู่กับเพื่อนเข้ากันได้ดีไหม เหนื่อยไหมช่วงนี้
มันเหนื่อยแบบเพราะว่าเรื่องงานเรื่อง
อืม
ของแบบชีวิตส่วนตัวมากกว่าค่ะ แต่ว่าที่มาที่นี่มันก็ไม่เหนื่อยมันก็สนุกดี
อืม ใช่ไหมเรายังไอ้นี่อยู่แล้วแบ่งเวลาเป็นไงบ้างจ๊ะ
ใช่ โอ้โหหนักหน่วง
หนักหน่วง
<laughs> ใช่ ไม่ค่อยได้หลับไม่ค่อยได้นอน
อืมแล้วสมมติถ้ามันจะต้องเหนื่อยกว่านี้แบบ
ค่ะ
มันจะต้องมีงานมากกว่านี้มันต้องมีเวลาซ้อมมากกว่านี้เราจะแบ่งเวลาไหวไหม
ก็คิดว่าน่าจะไหวอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเตรียมใจไว้แล้วแหละว่าแบบเดี๋ยวมันคงต้องหนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมคืออย่างของน้องขวัญอย่างเงี้ย ตอนแรกแรกที่มาเลยอ่ะอันนี้จริงๆเลยนะตอนแรกอะดูชิลเกินไปอ่ะ
อืม
เออแต่ตอนเนี้ยโอเคขึ้นเออทีเนี้ยคือครูอยากถามว่าเวลากลับบ้านไปอย่างเงี้ยอย่างของน้องขวัญจะมีปัญหาเรื่องเสียงจะเงี้ยวเงี้ยวไปเสียงเล็กเกินใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยก็คือแบบฝากกันบ้านไปว่าให้พยายามฝึกให้แบบให้เสียงมันดูหนาขึ้นอย่างเงี้ยได้แบบลอง
อืม อืม
เหมือน
ซ้อมบ้างไหม
ค่ะก็คุณครูแอมก็บอกว่าให้ขวัญไปพัฒนาแบบเสียงเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะเหมือนต้องกลับไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ในเรื่องเสียงเชื่อมระหว่างเสียง chest tone กับ head tone แบบตรงช่วงเสียง mix อะไรเงี้ยค่ะแบบอาจจะต้องแบบพัฒนาให้แข็งแรงกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย เหมือนจริงๆแล้วขวัญเป็นคนแบบร้องเพลงแต่เพลงที่มันแบบใช้เสียงใหญ่ๆอะแต่ว่าเหมือนพอมาร้องในคลาสอะไรเงี้ยค่ะมันด้วยเพลงที่ร้องด้วยมั้งมันก็เลยดูเหมือนต้องใช้เสียงที่มันเป็นแบบ เล็กขึ้นไปแต่ก็ไม่ใช่เสียงหลบอะมันก็เลย
อืม
เล็กป่ะหรือว่าแต่จริงๆคือขวัญก็เป็นคนเสียงเล็กคือขวัญไม่ใช่คนเสียงใหญ่แต่ว่าเหมือนเพลงที่ร้องปกติขวัญก็ร้องแบบใช้เสียงต่ำร้อง
อืม อืม
คือมันอาจจะเป็นด้วยเสียงของคนเราด้วยแหละค่ะเหมือนประมาณว่าบางคนก็ร้องเสียงหลบเพราะแต่ว่าลงเสียงเต็มไม่ได้บางคนก็ร้องได้แต่เสียงเต็มแต่ว่าขึ้นเสียงหลบไม่ได้คือของขวัญอะมันร้องได้ทั้งสองเสียงแต่ว่ามีปัญหาตรงเชื่อมคืออันเนี้ยเหมือนมันเป็นปัญหาที่แบบเหมือนช่วงที่ขวัญเคยเรียนร้องเพลงก่อนหน้านี้มาเขาก็บอกว่าปัญหาเนี้ยแบบเขาเป็นกันเยอะไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าเหมือน คนส่วนใหญ่อะจะเชื่อมไม่ค่อยเป็นแต่ว่าถ้าเชื่อมได้ก็คือเจ๋งเพราะว่าแบบเหมือนเพลงส่วนใหญ่มันก็จำเป็นต้องใช้เสียงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องขวัญนะครับก็มีเสียงที่ครูเจชอบนะครับถ้าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยใน7คนนี้ครูเจชอบเสียงของขวัญมากที่สุดนะครับก็คือถ้ามองว่าเป็นคนร้องดีเนี่ยครูเจก็จะจัดอยู่ในประเภทเอ๋ยกับวินนี่นะครับแล้วก็มีขวัญคือเนื้อเสียงของขวัญเนี่ยเก๋มากครูเจชอบมากคือลักษณะเสียงน่าจะร้องเพลงสไตล์ R&B นะครับแล้วก็ขวัญก็มีบุคลิกที่สดใสร่าเริงแล้วก็เป็นคนที่ อยากกระตือรือร้นที่อยากจะร้องเพลงอะไรเงี้ยครูเจก็มีความสุขในการสอนน้องขวัญ ช่วงแรกๆขวัญเขาจะงงแบบว่าเหมือนยังใช้เสียงไม่เป็นเนาะแล้วก็มีปัญหาเรื่องการเชื่อมเสียงอะที่ช่วงที่จะเปลี่ยนเป็นเสียงหลบที่ขวัญแบบบางทีเราคิดว่าเราเสียงสูงแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นเสียงหลบแล้วก็มันก็เลยแบบบางทีพออัดเต็มมันก็เลยเพี้ยนอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังบอกให้ล็อกเป็นคำมันก็ดีขึ้น
ใช่
อะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นแต่ว่า
อืม ใช่
เหมือนขวัญจะพยายามอยากจะประสาน
อืม
อันนี้ครูเจชอบแต่ว่าทีนี้มันยังช้าอยู่ไงพอใส่ไปแล้วปุ๊บใช่ป่ะพอครูเจบอกไปครั้งหนึ่งขวัญก็ยังจำไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็2อาทิตย์ติด2ครั้งแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
จริงๆถ้าอยากจะพัฒนาเร็วนะไอ้เรื่องนี้ต้องจำแล้วก็จริงๆง่ายๆเนี่ยเวลาครูเจสอนใช่ป่ะครูเจจะเวลาถ้าครูเจไม่มั่นใจครูเจจะไปกดคีย์บอร์ดว่ามันคือคีย์นี้อะไรเงี้ยขวัญน่าจะแบบไปกดให้มันชินแล้วขวัญก็จะแม่นขึ้น
อ่า
คือน้องขวัญตอนแรกมีปัญหาเรื่องเสียงเบานะครับแล้วก็ เป็นคนที่กล้าร้องเพลงพวก R&B นะครับร้องแล้วชอบเอื้อนโน้ตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังขาดทักษะในการเปลี่ยนโน้ตก็คือเปลี่ยนจากช่วงเสียงเต็มไปเสียงหลบเนี่ย ทีนี้ก็ได้ปรับสอนน้องขวัญไปแล้วน้องขวัญก็ได้ปรับตัวขึ้นดีขึ้นมากแล้วก็เหลือความมั่นใจอีกนิดนึงแล้วก็สิ่งที่น้องขวัญอยากทำก็คือน้องขวัญชอบประสานเสียงนะครับก็คือในเพลงที่ซ้อมกับเอ๋ยเนี่ยขวัญก็จะแอบประสานเสียงมาด้วยแต่ว่าสังเกตมาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย มันคือครูเจก็ได้สอนไปแล้วแต่ว่าในเมื่อน้องขวัญชอบเนี่ยน้องขวัญควรจะทำให้ได้ด้วยเพราะว่าครูเจก็จะบอกทุกครั้งแต่ขวัญก็ยังทำไม่ได้ แล้วอยากได้อะไรจากครูไหมอยากให้ครูเพิ่มอะไรอยากให้ครูเพิ่มอะไรอีกอะไรเงี้ยแบบอยากจะได้ตรงนี้อยากให้สอนอะไรอีกอะไรเงี้ย
ได้อะไร จริงๆมันก็ดีแล้วนะ
อืม
ก็ดีค่ะเหมือน
อืม
อืม
ได้ฝึกแบบร้องเพลงที่มันไม่ใช่สไตล์ของหนูเลยอ่ะ
อืม
หนูแบบเออก็ดีก็ชอบเพราะเหมือนสไตล์จริงๆร้องเพลงแบบ <laughs> ร้องแบบป๊อปร็อกมากกว่าจะไม่ได้ร้องสไตล์อย่างเงี้ยเลยค่ะเหมือนพอมาเจอแนวนี้ปุ๊บตอนแรกก็แอบ
อืม
ไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนก็เออฝึกฝึกไปมันก็ต้องพยายาม
อืม
น่ารักต้องพยายามทำตัวให้มันเข้ากับเหมือนก็ได้ลองอะไรใหม่ๆเงี้ยขวัญว่ามันก็
อืม
ท้าทายดี
ที่จริงก็มันก็เหมาะกับเขานะคะครูว่า
อืม
อืม
อย่างเงี้ยเหมาะกับป๊อปร็อกอีก
ใช่เหมาะกว่าใช่เหมาะกว่า
อ๋อแต่หนูไม่เคยลองเลย
อืม
อย่างนี้แหละบางทีมันต้องทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเราบ้าง
อืม
แล้วบางทีมันอาจจะใช่
อืมบางทีคือคนอื่นเขามองเราอ่ะมันจะชัดกว่าเราอาจจะแบบว่ามีคนที่เราชอบที่เป็นแบบโหป๊อปร็อกแล้วเรารู้สึกก็แบบเท่จังเลยอยากเป็นอย่างนั้นแต่บางทีตัวเราน่ารักอะ
เนาะ อืม อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องปรับนิดนึงแล้วก็คือตอนแรกกับตอนเนี้ยรู้สึกทัศนคติขวัญนะไม่เหมือนกันนะคะ
เอายังไง
ตอนเนี้ยดีขึ้น
อืม
คือดูแบบว่าดูตั้งใจขึ้นแล้วก็กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยคือดูแบบน่ารักอะ
อืม อืม อืม
ชอบคือดีขึ้น น้องขวัญเนี่ยเขาเป็นคนที่มีพื้นฐาน ร้องเพลงอะค่ะค่อนข้างใช้ได้อยู่แล้วค่ะก็อาจจะมีเรื่องของ วันนี้ได้ปรับความเข้าใจกันว่าปกติเขาจะชอบร้องพวกแบบป๊อปร็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอมาเป็นแนวเนี้ยก็คือเคยสงสัยเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยน้องขวัญบางทีเขาเหมือนแบบ เขาร้องแล้วมันดูไม่ smooth อะไรอย่างเงี้ยก็คืออ๋อเข้าใจแล้วว่าเขาติดแนวแบบป๊อปร็อกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือน น้องก็ มีพัฒนาการขึ้นนะคะในเรื่องของการร้องที่เหมือนปรับแนวให้มันเข้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเพี้ยนเนี่ยเขาไม่ค่อยมีอยู่แล้วเขาก็ร้องใช้ได้อยู่แล้วค่ะ
ก็ถือเป็นความโชคดีเนาะที่จริงๆแบบกลุ่มใหญ่ขนาดนี้จริงๆถ้าแบบ มันไม่มีเรื่องไม่มีราว
ที่จริงควรจะหมั่นไส้กันบ้างแต่กลุ่มนี้ไม่มีเลย
เออไม่มีเลยเหรอถามจริงๆมีป่ะ
ไม่มีนะ
จริงเหรอ
แบบทุกคนดูชิลกับชีวิตมากเลย
แบบ อืม
เหมือน
มันหายากนะจริงๆแสดงว่าเราโชคดีนะ
เหมือนมันจริงใจอ่ะ เหมือนเราจริงใจเหมือนมีอะไรก็เจอเปิดเปิด
เพราะบางทีแบบ เปิดกันไปแล้วใช่ไหม
เปิด ใช่เปิดเปิดไปหมดเลยก็ไม่เฟก
อืม เออ ก็ดีเนาะแต่
ยังไงมีปัญหาอะไรไหมที่แบบตั้งแต่ทำมานอกจากเรื่องเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาที่รู้สึกว่าแบบอึดอัดใจหรือแบบเครียดกลัว
แบ่งเวลาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีปัญหาอะไรจะได้ช่วยแบบ
อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เรื่องแบ่งเวลานี่ก็ไม่น่าจะอะไรนะคะเพราะว่า ก็คิดว่าน่า จะพยายามแบ่งได้อยู่แต่ถ้าสมมติกลัวก็แค่เหมือนเรากลัวเรากลัวทำได้แบบ
อืม
ไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเป็นคนกลัวว่าเออพอมาร้องปุ๊บจะ
อืม
ร้องเป็นสไตล์นี้ไหมมันเหมือนมันไม่ใช่สไตล์เรามันก็เลยกลัวว่าพอแบบมาร้องแล้วมันจะเข้ากับเราไหมมันจะดูฝืนหรือเปล่ามันจะดูแบบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ไม่หรอกมันอยู่ที่เราไงถ้าเราคิดว่าจะทำเดี๋ยวมันก็ทำได้เอง
ก็กลัว กลัวทำได้ไม่ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
อืมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากของขวัญ
เออน้องขวัญ
คือเขาก็โอเค
เหมือนแบบเสียงเท่าที่ขวัญดูเหมือนเสียงทุกคนในมันจะดูแบบมันดูน่ารักอะเสียงทุกคนดูน่ารักแล้วพอมาร้องกับเพลงเพลงของเราเงี้ยมันดูแบบเฮ้ยเข้าอะร้องแล้วมันแบบ ไม่รู้มันดูเหมือนด้วยสไตล์เราฟังเขาอย่างฟังแพรร้องเพลงฟังกูดี้ร้องอะไรเงี้ยแบบคือเขาอาจจะร้องเพลงอื่นแล้วเฉยๆแต่พอมาร้องเพลงนี้ปุ๊บมันดูแบบเฮ้ยมันดูใช่อะมันเหมือนมันเป็นด้วยสไตล์ของเขาเหมาะกับเพลงด้วยหรือเปล่าหนูก็เลย
อืม อืม
เสียงขวัญก็ใช่
จริงเหรอหนู
อ่าใช่
ใช
รู้สึกแบบห่นูร้องแล้วมันแบบเฮ้ยมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่หรอกบางทีมัน
หรือรู้สึกไปเอง
เออบางทีอาจจะรู้สึกไปเองก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วคนพื้นฐานถ้าร้องเพลงค่อนข้างโอเคแล้วเนี่ยมันจะแบบมันเรียกมันวางได้ไงเราจะวางช่องนี้ช่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแต่ว่า ฟังแล้วมันแบบแปลก
อืม
วางเสียง
ๆหนูรู้สึกเหมือนแบบพอหนูร้องแบบเหมือนพยายามจะร้องให้มันแบบให้มันเข้ากับเพลงอะไรเงี้ยหนูจะรู้สึกเหมือนเสียงหนูแบบออกจมูก
อืม
เหมือนมันจะเป็นเหมือนออกช่องเนี้ยแบบจนมันทำให้แบบฟังเองแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออเสียงไม่เข้ากับเพื่อนเลยคิดไปเอง
อืม อืม อ๋อคิดไปเองไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวครูก็ต้องบอกแหละพอมันเรียงท่อนกันแล้วมันโดดมันอะไรอย่างเงี้ย
อื ก็ถ้าพูดถึงเพลงของเขาเองก็อาจจะมีปัญหาเรื่องที่พี่เจบอกที่แบบสลับ
ใช่ ใช่สลับช่องสวิตช์ช่องใช่
ช่องเสียงอะค่ะ เพราะเขาจะมีปัญหาช่วงอย่างนั้นแล้วเพลงนี้มันแบบเหมือนมันกึ่งสูงหลบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยพอดี
อืม ใช่ เหมือนที่ลองให้ลองเลือกเลยว่าอันนี้ต้องน่าจะหลบไปเลยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวอาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้นนะเพราะว่าสมมติถ้ามันเพลงแล้วต่อท่าไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆอยากให้สดได้ไม่อยากให้ลิปซิงค์
อืม ใช่
เออก็จะพยายามแต่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ร้องสด
อืมใช่
กันแล้วนะคะ
อืม
อืมแล้วก็กะว่าจะต้องร้องสดอยู่แล้วใช่ไหม อืม
อะไรอีก ของผมไม่มีเลยเนาะไม่ค่อยมีอืม
ไม่มีอะไร โอเคก็สรุปของขวัญเนี่ยก็คือครูก็อยากให้ที่เคยเป็นการบ้านไปนั่นแหละว่าแบบให้ฝึกช่วงที่แบบเสียงกำลังจะขึ้นไปหลบอะไรของหนูจะเป็นช่วงแบบการเชื่อมมากกว่าเพราะว่าปกติถ้าเราร้องดังๆร้องดังมันจะยากกว่าร้องเบาๆนะเออที่จริงร้องเบายากแล้วก็มันจะทำให้มันเนียนอ่ะมันยากอาจจะต้องไปฝึกอย่างเงี้ยเยอะๆหน่อยแล้วก็
อืม อืม
เออส่วนเรื่องอื่นๆที่อย่างที่คุณครูสั่งเรื่องการดูแลตัวเองก็อย่าลืมแล้วก็ทัศนคติตอนนี้ดีขึ้นก็ขอให้แบบเออพยายามอย่างเงี้ยต่อไป นะจ๊ะ
ของคุณเจเดี๋ยวเหมือนสั่งเลยดีกว่าก็คือแบบว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเจดูโดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนกับขวัญเนี่ยน่าจะพื้นฐานการร้องดีสุดอะไรเงี้ยทีนี้สมมติว่าเวลาเรามันน้อยเราต้องรีบเก่งในระยะเวลาสั้นเงี้ยทีนี้เวลาที่เรามาถึงก่อนอะไรเงี้ยอยากให้ห้องมันก็ว่างอยู่อะระหว่างรอครูอะขวัญน่าจะแบบชวนเพื่อนๆแบบแทนที่จะนั่งเมาส์นั่งถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยชวนเพื่อนซ้อมกัน อะไรอย่างเงี้ย
หนูยังไม่รู้ว่าหนูมีสิทธิ์แบบ
ไม่ไม่ลองดูลองดูลองดูก่อนว่าแบบเพราะว่าครูเจเชื่อว่าผ่านวันนี้ไปเนี่ยคงจะตั้งใจกันมากขึ้นน่าจะแบบเพราะต้องอยากเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นไหมอ่ะ
อืมเพราะมันใกล้แล้ว
มันจะได้แบบเพราะว่าที่บอกกับขวัญเพราะว่ามั่นใจว่าขวัญก็น่าจะดูได้ว่าใครร้องดีไม่ดียังไงไม่ถึงกับขั้นติหรอกแค่แบบเพี้ยนคือได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันมากขึ้นให้เวลาด้วยกันเยอะๆอะไรเงี้ย
อืมใช่อย่างบางทีครูมาสอนเงี้ยเรามีเวลา2
อืม
ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่จริง
มันไม่มีเวลาวอร์มแล้วอะค่ะ
มันเออ ใช่มันน้อย นะ
อืม
ยิ่งซ้อมมากมันก็จะยิ่งได้กับ กลุ่มเราเอง นะก็ฝากเรื่องนี้ นะครับ
จริงๆแล้วแบบเรื่องร้องเพลงเนี้ยอย่างที่ขวัญเคยทำงานแบบอยู่วงเดียวกันกับกู๊ดมาใช่ไหมคะคือเหมือน
อือฮึ
เราก็แบบเหมือนเราเรียนมาด้วยกันเรามีอะไรเราแบบเราช่วยกันเองตลอดอะเหมือนแบบเวลาซ้อมร้องเพลงเนี้ยเราจะช่วยกันแบบเฮ้ยท่อนนั้นไม่ดีแบบอะไรเงี้ยคือเราพูดกันแล้วคือ
อืม
วงเนี้ยมันเหมือนมันยังใหม่อยู่คือขวัญก็เลยไม่รู้ว่า อะไรที่เราพูดไปแล้วเขาจะแบบ รู้สึกหรือเปล่าเพราะเหมือน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ขวัญรู้สึกเหมือนเขาเองก็ยังไม่วางใจว่าขวัญคือคนที่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขายังไม่เชื่อใจเราอ่ะ
อืม อืม
คือเราก็ยังไม่ได้อยู่ในฐานะที่เราจะมีสิทธิ์ไปสอนเขาเหมือนใน
อืม
อืม
คาบเรียนอะไรเงี้ยเหมือนเขาถามแบบเออใครใครแบบร้องเพลงเก่งสุดก็แบบแบบวินนี่กับเอ๋ยอะไรเงี้ย
อืม
เออขวัญก็เลยแบบเออก็ถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไรเขาก็น่าจะปรึกษาแบบวินนี่กับเอ๋ยมากสุดแล้วคือขวัญแบบไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์จะแบบไปให้คำแนะนำอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
อันนี้คือที่ขวัญรู้สึกนะแต่คนที่แบบน่ารักมาขอคำแนะนำจริงก็จะมีนกกับเอ๋ยอ่ะ
อืม อืม
คือเหมือนด้วยเอ๋ยแบบร้องเพลงคู่กับขวัญมั้งเขาก็เลยเหมือนมีอะไรเขาก็แบบปรึกษาตลอดว่าพี่ขวัญเราจะร้องท่อนนี้ยังไงดีให้เสียงขึ้นยังไงดีอะไรเงี้ยเหมือนถ้าคนมันกล้าถามเหมือนเปิดรับเราก่อนเราก็กล้าพูดใช่ป่ะคะแต่คือกับคนอื่นเนี้ยเราไม่รู้ว่าเรามีสิทธิ์ไป
อืม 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 อืม
เออพี่ตรงนี้ต้องควรจะอย่างนี้ไหมเหมือนเราก็แค่ฟังแต่ว่าเราก็ยังไม่กล้า อะไรอะไรเงี้ย
อืมถ้าอันเนี้ยก็อาจจะเป็น แง่คิดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าที่จริงขวัญก็เป็นคนมีพื้นฐานคือดูแล้วร้องไม่เพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแบบว่าเข้าใจอะไรง่ายมากแต่ว่าทำไมเพื่อนถึงไม่ถามเรา
อืม อืม
เราดุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือเราแบบ
อาจจะต้องคิดเนาะ
ไม่อะไรกับเพื่อนหรือเปล่าเขาเลยไม่กล้า
จริงๆแล้วเขาก็ขอเขาก็มาไอ้นี่นะแบบเอ๋ยที่ชัดเลยเอ๋ยกับนกเนี่ยแบบพี่นกเนี่ยพี่นกจะแบบตลอดเวลาแบบขวัญมาสอนพี่ร้องเพลงหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแบบเหมือนขวัญคือขวัญเคยสอนร้องเพลงแบบเด็กๆกับน้องอะไรเงี้ยพี่เขามาแบบเฮ้ยจริงๆแบบไอ้นี่ขวัญได้แบบพี่นกไปเรียนกับครูเจครูแอมไหมอะไรเงี้ยแบบอย่าเรียนขวัญเลยขวัญแบบไม่เก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือขวัญแบบไม่
อืม อืม อ่าอ่า อืม
อืม
ได้แบบยิ่งร้องเพลงแบบนี้มันดูไม่ใช่สไตล์ขวัญด้วยขวัญก็แบบให้คำไม่กล้าแบบแนะนำอะไรเขาเยอะกู๊ดอะไรเงี้ยกู๊ดก็จะถามแบบเอ้ยเราร้องเพี้ยนเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนกู๊ดกับขวัญแบบเราทำงานด้วยกันอยู่แล้วเรารู้กันอะไรเงี้ยเหมือนกู๊ดก็จะแบบก่อนเข้าร้องกู๊ดก็จะแบบบอกตลอดแบบเธอต้องช่วยเรานะเธอต้องช่วยเรานะอะไรเงี้ยเขาให้ร้องอะไรเธอต้องร้องคู่กับเรานะอะไรเงี้ยแบบกู๊ดก็
อืม
อ่า
แบบจะไอ้นี่ตลอดเพราะแบบเหมือนสนิทกันแต่ว่าคนที่ขวัญยังไม่กล้าจริงๆก็น่าจะเป็นแอนกับพี่วินนี่อะค่ะก็
อืม
อย่างวินนี่อ่ะเขาดูเขาเป็นพี่ด้วยไงคะแล้วก็เขาดูแบบเขาดูเป๊ะเวลามาเรียนเขาจะหน้าตาตั้งใจมาก
อืม อืม อืม
คือจะแบบว่าเก็บทุกเม็ด
แต่นี่เราติดนะบางทีมันดูตั้งใจไปมันดูไม่ค่อยแบบเป็นศิลปินเท่าไหร่มันดูเหมือนเรียนฟิสิกส์อ่ะ
<laughs> ก็เขาตั้งใจ
อ๋อ
<laughs> ตั้งใจมากก็คืออาจจะเพื่อนก็เลยอาจจะรู้สึกไว้ใจที่จะไปถาม
อืม อืม อืมอ่า
พอคิดว่าแบบวินนี่คงจะแบบเก็บทุกอย่างที่เมื่อกี้เรียนอะไรนะอาจจะแบบว่า
อืม อืม
นึกออกไหมแต่ว่าน้องขวัญอาจจะแบบอาจจะต้องลองคิดดูว่า
ดูแบบชิลไป
ใช่เราหรือว่าเราดูแบบว่าถ้าเพื่อนไปถามว่ากลัวโดนเหวี่ยงหรือเปล่าหรือเราเผลอทำหน้าดุเพื่อนหรือเปล่าอาจจะต้องคิดเพราะว่าที่จริงขวัญอะก็เป๊ะแต่ทำไมเพื่อนไม่ถามนึกออกไหม
อืม อืม เออนั่นสิ
มันอาจจะแบบเราไม่ค่อยสนิทกับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างสมมุติว่านกมาถามเงี้ย เออครูอยากให้ขวัญแบบไม่ต้องมองว่าอันนี้คือเราจะต้องคอมเมนต์แบบซีเรียส
อืม
เป็นเอาเป็นเอาตาย
แบบเพื่อนแนะนำกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือเหมือนออกความเห็นเหมือนเราเป็นคนฟังอย่างเงี้ย
อืม
อืมเพราะว่าบางทีสมมุติว่าครูไปร้องไกด์อย่างเงี้ยขวัญอยู่ตรงนั้นครูอาจจะถามขวัญก็ได้ว่าชอบหรือเปล่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นครูของเขาแต่เราก็สามารถแบบขอความเห็นได้ในฐานะคนฟัง
อืม อืม
เพราะออกไปจริงๆเราก็ต้องโดนคนฟังคอมเมนต์เราอยู่ดีถึงเขาไม่มีความรู้เรื่องเพลงเลยเขาก็จะคอมเมนต์ร้องไม่ดีเสียงนั่นนี่นู่นนี่ใช่ไหม
พี่นกกับเอ๋ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าสนิทกันมั้งคะเขาก็เลยเหมือนอาจจะรู้หรืออะไรเหมือนเขาอย่างไอตอนนั้นที่ครูแอมให้มาแกะเพลงไออะไรอะของออฟใช่ปะเอออันนั้น
อืม
อืม
อะเหมือนแบบทุกคนแบบกลับกันไปหมดแล้วแบบมีสองคนเนี้ยแบบมาแบบขวัญแบบช่วยหน่อยแบบลองมานั่งแกะกันไหมคือเขาก็แบบมานั่งโหลดเพลงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ให้ขวัญแบบนั่งร้องแบบอ๋อใช่แบบมานั่งนับกันอะไรเงี้ยไม่รู้ดิขวัญว่ามันอยู่ที่ตัวเขาเองคิดว่าเขามีความสามารถที่จะทำอันนั้นได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นเขาก็เลยคิดจะทำหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนอันเนี้ยแบบเพื่อนว่าแบบเอ๋ยมาแบบทั้งที่ขวัญว่าเอ๋ยก็ร้องเพลงดีนะแต่คือเหมือนเอ๋ยเป็นคนที่แบบพยายามอยากจะแบบหาเทคนิคพยายามจะเปิดรับเนี้ยเหมือนเอ๋ยมีงานนอกเอ๋ยต้องไปร้องเพลงอื่นแล้วแบบมาร้องเพลงอะคูสติกอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วเหมือนขวัญเคยเรียนแบบเพลงคลาสสิกมาเอ๋ยก็มาถามแบบโทรมาถามเลยนะแบบพี่ขวัญเวลาเราจะขึ้น head tone เราจะต้องขึ้นแบบไหนเราต้อง warm แบบไหนอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
เออขวัญรู้สึกแบบเอออย่างเงี้ยหน้ามันน่าพูดอะแต่คือจะให้ขวัญเดินเข้าไปแบบเราว่าท่อนนี้ต้องแบบนี้นะมันไม่รู้ว่าเราไม่รู้
อืมอืม
ก็เข้าใจ
ว่าเรามีสิทธิ์ไหมอะ
อืมอืมเข้าใจเข้า
ก็กลัวเพื่อนกลัวเพื่อนแบบว่า
เออเราไม่รู้ว่าเรามีสิทธิ์ไหม
แหมแล้วหล่อนละอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่เรายังแบบเรายังไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเราก็ไม่กล้า
อืมอืมอืม อืมแต่
ก็ไม่ต้องประมาณนั้นหรอกแค่แบบให้ซ้อมกันมากๆดีกว่า
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้คุณเจก็บอกไปแล้วว่าต่อไปให้เหมือนแบบนัดซ้อมอะไรกันมากกว่านี้หน่อย
เนาะ อืม อืม เออแค่นั้นเอง
อืม
ก็ฝากถึงขวัญนะครับคุณจะอยากให้ขวัญตั้งใจคือตอนนี้ตั้งใจแล้วแต่ว่าอยากให้มันหายเร็วกว่านี้เพราะว่าจริงๆค่อนข้างที่จะคาดหวังไว้สำหรับคนที่มีพื้นฐานมาประมาณนี้นะครับก็ อยากจะให้ใช้เวลาที่เหลือให้เต็มที่แล้วก็ตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับคุณเจเชื่อว่า เสียงของขวัญเนี่ยจะได้ใจคนหลายๆคนในประเทศนี้นะครับ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
แต่วันนี้ขวัญได้เจอตัวเองแล้วเนาะใช่ไหมที่พี่บอกคืออะไรคะ
ก็
character หนู
บ้าบ้าบอๆค่ะใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่สิ